สามวิธีป้องกันสมองเสื่อมนะครับ คนส่วนใหญ่คิดว่าสมองเสื่อมเป็นจากอายุผมบอกว่าไม่ใช่ เป็นจากกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เราทำซ้ำๆกันโดยไม่รู้ตัวนะครับ อันแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ทักษะอะไรก็ได้ ภาษากิจกรรม งาน handicraft อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นการเติมความรู้เข้าไปใหม่ ต้องไม่ใช่การนั่งดูข่าว นั่งดูละครทีวีอันนั้นไม่ได้เป็นการเติมความรู้นะครับ เมื่อเราเติมความรู้เข้าไปสมองจะค่อยๆ แบ่งเซลล์ เพื่อไปรับความรู้นั้น ดังนั้นสมองเราก็จะมีการพัฒนาตลอดเวลา แล้วทำให้เราเนี่ยไม่เป็นความจำเสื่อม ข้อที่ สอง คือการทำ fasting fasting เนี่ยบางคนบอกว่าต้องทำนานขนาดไหน จากงานวิจัยพบว่าเริ่มต้นที่ สิบหก ชั่วโมง เช่น เรารับประทานอาหารตอน หกโมงเย็นเป็นมื้อสุดท้าย แล้วบวกไปอีก สิบหก ชั่วโมง ถึงจะรับประทานอาหารมื้อถัดไป ให้ทำแบบนี้นานขนาดไหน ให้ทำแบบนี้สัปดาห์ละแค่ สอง ครั้ง ก็จะสามารถไปช่วยรีไซเคิลไปเอาโปรตีน หรือว่าของเสียต่างๆ ข้างในสมองเนี่ยออกมาเปลี่ยนเป็นพลังงานหรือเอาไปรีไซเคิลใหม่ได้ จะทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดสมองเสื่อม ข้อที่ สาม คือเติมอาหารให้เพียงพอ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าสมองเนี่ยประกอบด้วยไขมัน ประกอบด้วยน้ำแล้วก็ประกอบด้วยโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้น ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันหนึ่งประมาณ สอง ลิตร รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างเพียงพออย่างน้อย ห้าสิบ กรัมต่อวันจากอาหาร สาม มื้อนะ อีกอันหนึ่งก็คือเติมไขมันดีเข้าไปไม่ว่าจะเป็นจากอะโวคาโด เติมจากน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เอ็ม ซี ที oil หรือแม้แต่รับประทานจาก Fish Oil ก็ได้ โดยส่วนตัวแล้วผมจะรับประทาน Fish Oil ที่อยู่ในรูปของ อี พี เอ บวก ดี เอช เอ เพราะว่าเป็นส่วนที่เรียกว่าโอเมก้า สาม แล้วก็ลดการอักเสบของสมองช่วยในการซ่อมแซมเยื่อหุ้มเซลล์ของสมองนะครับ ใครสนใจตัวที่ผมทานอยู่สามารถดูเป็นตัวอย่างได้ พิมพ์คำว่า นูวิท แล้วก็รอแอดมินเข้าไปคุยด้วยใน inbox นะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ความจำดี เพราะว่าถ้าเราความจำไม่ดีต่อให้เรามีเงิน มีความสำเร็จต่างๆ เราก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตอนบั้นปลายได้ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ